สวัสดีค่ะ แฟนเพจ สวนภาคินบ้านหนองนกกระเรียนตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะคะตอนนี้อยู่กับตั๊กแตนชลดานะคะที่สวนภาคินนะคะซึ่ง วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เราจะเตรียมนะคะสำหรับ การทำ น้ำหมักปลาซึ่งเราทำมาได้ระยะใหญ่ๆแล้วนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ย ใกล้จะเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะคะสำหรับ น้ำหมักปลานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะ เอาน้ำมะพร้าวเทียมที่เราทำไว้นะคะ หมักไว้อย่างน้อยเก้าวันเราก็จะเอามาใส่ น้ำหมัก ปลาที่เราหมักไว้เป็นระยะเวลา นานมากๆเลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะ นำมาใส่ นะคะตอนนี้น้องหญิงก็กำลังช่วยนะฮะ จริงๆน้องหญิงไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนทำการเกษตรนะแต่ว่า มีใจช่วยลูกพี่น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้ำมะพร้าวเทียมของเราก็ กำลังถูกนำไปใส่นะคะที่ถังน้ำหมักปลานะฮะซึ่งอันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวเทียมนะฮะถังน้ำหมักปลาของเราก็จะอยู่นู่นนะใช่หมดเลย เป็นร้อยร้อยถังเลยนะคะซึ่งเยอะมากนะคะก็จะบอกทุกคนว่า สวนเรานะคะก็จะมีหัวเชื้อน้ำหมักปลาขายด้วยนะคะตัวนี้นะคะหลายๆคนอาจจะถามว่า หัวเชื้อน้ำหมักปลา เอาไว้ทำอะไร เอาไว้เป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ซึ่งเป็นปุ๋ยที่แบบ เรียกว่าอะไรโคตรพ่อโคตรแม่ปุ๋ยอะ double double คือแบบว่า มันทำให้ผลไม้พืชผักผลไม้ของเราเนี่ย ลูกโตลูกดก หวานรสชาติดีนะฮะเป็นเป็นปุ๋ยแบบบำรุงแบบ เอาง่ายๆว่าในมุมมองของแตนแตนมองว่าปุ๋ยใดๆในโลกนี้ไม่มีทางสู้ได้อะอันเนี้ยคือหัวเชื้อน้ำหมักปลานะคะซึ่งเราก็กำลังทำอยู่เดี๋ยวจะพาทุกคนนะฮะ ดู ตัว น้ำมะพร้าวเทียมนี่ นะฮะที่เราเอาใส่ นี่คือถังน้ำมะพร้าวเทียม ชุบ นี่เห็นไหมคะ เนี่ยอันนี้คือน้ำมะพร้าวเทียมนะคะที่เราทำไว้นะคะ นี่ จุรินทรีย์พุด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 นะฮะ ให้มองใกล้ๆเลยเห็นไหมคะ นี่ อันนี้คือน้ำมะพร้าวเทียมซึ่งเราก็ทำไว้เยอะมากนะคะซึ่งก็น่าจะเพียงพอต่อ ที่เราจะใส่ หัวเชื้อน้ำหมักปลานี่นะคะสวยไหมคะสวยมากดูสิ จุลินทรีย์คือแบบ สวยงามมาก นะคะ นี่คือน้ำมะพร้าวเทียมสำหรับ ใส่น้ำหมักปลานะฮะ สุดยอดเลยสวยมากนะคะเนี่ยทุกคนเคยเห็นไหมคะ ยอดเลย นะฮะ เราทำไว้เยอะพอสมควรเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็อีกหนึ่งถัง เห็นไหมคะ ว้าว นะฮะ จริงๆหัวเชื้อน้ำหมักปลาของเราเนี่ยมันก็แน่นอนค่ะมันต้องมีจำนวนจำกัดแน่นอนเพราะว่าการทำหัวเชื้อน้ำหมักปลาเนี่ยมันใช้ระยะเวลาทำเป็นปีๆเลยนะคะ หนึ่งปีนะคะหนึ่งปีเต็มนะฮะที่เราทำกันมานะฮะ แล้วเราถึงจะมา ใส่ นะฮะรดราดรถ ใช้ราดรถพ่นทางใบหรือว่าราดรถทางดินให้กับต้นไม้นะคะ ว้าว สวยงาม สวยงามมากๆเลย นะฮะนี่คือน้ำมะพร้าวเทียมนะจ๊ะ ก็ จะบอกว่า ใครที่อยากได้หัวเชื้อน้ำหมักปลาอาจจะต้องสั่งจอง เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดแน่นอนนะคะแล้วก็ อีกไม่นานนะคะเร็วๆนี้เราก็จะจำหน่ายได้แล้วน่าจะต้องจองไว้นะคะเพราะว่า มันหายากนะคะแล้วก็ ของที่มันทำด้วยใจ คุณภาพมันก็จะแน่นจริงๆนะคะ มันไม่ใช่แบบว่า เราทำแค่แบบ ให้มัน ผ่านๆไปไม่ใช่ทุกอย่าง ต้องได้ผลทุกอย่างต้องออกมาดี นะคะ เอ่อ เอ่อแตนจะให้ดู ดอกกระเจียวที่แตนเพิ่งปลูกนะคะ แตนใช้ หัวเชื้อน้ำหมักปลารสแป๊บเดียวออกดอก นี่ค่ะ ทุกคนดู นี่นะคะ เพิ่งปลูกได้ไม่นานนี้เองนะคะอันนี้คือ กระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะ นี่ให้ดูออกดอกแล้วสวยงาม นะฮะ ดูค่ะ กินได้นะคะดอกกระเจียวสวยด้วยประดับได้ด้วยนะคะกินได้ด้วยนะคะ นี่ นะฮะ ดอกกระเจียวบานกระเจียวบานกระเจียวบานกระเจียวเพชรน้ำผึ้งนะคะนี่ สวยไหมคะ นะคะ นี่ ต้นมะละกอเราก็มี พร้อมส่งก็มีนะคะมะละกอแขกดำนะคะนี่เลย นะฮะ สวยงามเราใช้หัวเชื้อน้ำหมักปลา ราดลดลงไปนะคะผลผลิตที่สวนเรานะคะก็สวยงาม สวยงามมากๆ นะคะ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ คือ การที่เราทำ เกษตร ปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ มันก็ เป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายของเราเพราะว่าเรากินเองเราใช้เอง เราขายคนที่ซื้อของเราไปเขาก็สุขภาพดี นะฮะสุขภาพดีกันทั่วหน้า นี่พันน้อยหน่าเรา สวยงามมากเลยน้อยหน่านะคะ นี่คือต้นน้อยหน่านะคะพร้อมส่งนะคะ ใครสนใจสั่งมาได้เลยนะคะ นี่เลย น้อยหน่านะคะ ส่วนเรามีพืชผักผลไม้นานาชนิดเลยนะคะ นี่ ช่วงนี้ฝนตกนะคะน้ำก็ไม่ต้องรดก็โชคดีไปเทวดารดให้นะคะ <laughs> ส่วนของเรานะคะก็ ไม่ได้เร่งรีบอะไรนะคะเราก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ มีพืชผักพันไม้ นานาชนิด ดอกไม้ที่สวนเราก็มีนะคะ คือตอนนี้สวนยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการนะคะเราก็ส่งออนไลน์แต่ว่าหน้าร้านเนี่ยยังไม่ได้เปิดเลยแต่ก็มีคนแวะเข้ามาดูเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเพื่อนๆแฟนๆก็อยากรู้อยากเห็นอะไรอย่างนี้ นี่เดี๋ยวให้ดูดอกไม้นี่เลย นะฮะ อันนี้ นะฮะ ชมพูพิงค์ นะฮะ ส่วนอันนี้นะคะคุณนายตื่นสาย นะฮะ นี่ นี่คุณนายตื่นสายสวยไหมคะ ชมพูพิงค์สวยไหม บานไม่รู้โรยของเราก็มีนะคะกำลังขยายพันธุ์ นะฮะ ดูให้ดูส้มจี๊ดส้มจี๊ดเราก็มีนะคะ นี่กำลังเป็นดอกเลยดูสิลูกก็ออกนะคะนี่ ส้มจี๊ดก็เป็นต้นไม้ประดับนะคะจริงๆมันก็กินได้แหละแต่มันเปรี้ยวมันไม่มีใครกินหรอกเอาส่วนใหญ่เอาไปประดับนะคะสวยๆเวลาลูกดิบมันก็จะเขียวแบบนี้เวลาลูกสุกมันก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ จริงๆมันมีลูกสุกด้วยแต่มันร่วงแล้วนี่ไงเริ่มสีเป็นสีเหลืองแบบนี้นี่ไงให้ดูอันนี้คือร่วงแล้วเน่าแล้ว นะฮะ ส่วนต้นระฆังทองเราก็มีนะคะนี่สวยไหมระฆังทอง นะคะ ระฆังทองสวยมากแตนชอบระฆังทองมาก นะฮะ สวยจริงๆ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 ส่วนเรามีต้นนาคาด้วยนะคะกำลังขยายพันธุ์นะคะนาคา แล้วก็มีพญานาคราชด้วยนะคะกำลังขยายพันธุ์เช่นเดียวกัน นี่คือพญานาคราชนะคะสวยมากเหมือนพญานาคเลย นะฮะ ต้นฤาษีเราก็มีค่ะสามสีเลยค่ะต้นฤาษี ต้นฤาษีของเรา ฟึบ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดู นะคะฤาษีสีนี้ก็สวยนะ สีหนูก็แบบโดดเด่นดีสีนี้ก็สวยดูแบบ งดงาม ส่วนตัวนี้ก็โอ้โหปังใช่ย่อยหรือสีของเราจะมีสามสีนะคะ ใช้ได้เลย นะคะ ต้นระฆังทองแตนชอบชอบแตนชอบต้นระฆังทองมากเลย นะคะ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะคะใครสนใจก็สั่งมาได้ นะคะ มะพร้าวน้ำหอมของเราก็มีนี่เลย มะพร้าวน้ำหอมของเราแบบ ตอนนี้ความสูงน่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ เซนแล้วนะคะ เกินเกินแล้วแหละ <laughs> เกือบร้อยแล้วแหละ เจ็ดสิบแปดสิบ เซนแล้วแหละดูแล้วเนี่ย นะคะ ถ้าไซส์ขนาดนี้นะคะ ก็ต้นละสองร้อยค่ะ ไซส์ขนาดนี้ก็ต้นละสองร้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับไซส์นะคะ ถ้าไซส์เล็กลงมาก็ร้อยห้าสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่นะคะ นี่เลย ว้าวว้าว นะคะ ปังมากจริงๆใครสนใจนะคะที่จะสั่งออนไลน์นะคะก็สั่งได้เลยนะคะต้นผงชูรสหรือว่าต้นคะน้าเม็กซิกันนะฮะเราสามารถกินแทนผักคะน้าได้เลย เอ่อตัวนี้เป็นมีรสชาติอูมามิเหมือนผงชูรสอ่ะมันแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยมันก็อร่อย <laughs> ใช้ผัดกับหมูเห็ดเป็ดไก่ได้ เหมือนต้นคะน้าเลยนี่เลยค่ะ นะคะ ตัวนี้คือต้น คะน้าเม็กซิกันนะฮะ เนี่ยดูดิเราก็ตัดตรงนี้มันยอดมันอวบๆเนี่ย อวบๆนะคะแล้วก็ตัดมันไปเลยปุ๊บ แล้วก็ไปปอกปอกเหมือนคะน้าเลยค่ะแล้วก็ผัดนะคะ นะฮะ เนี่ย สวยงามมากๆปังมากแม่ ปังไม่ไหวปังไม่ไหว เออ นะคะใครสนใจก็ทักมานะฮะ ต้นไม้ของเรานะคะ ก็มีหลากหลายนะมีหลากหลายกำลัง เพาะพันธุ์กำลังขยายพันธุ์เยอะมากนะคะ มะม่วงมะม่วงก็มีพริกทงพริกไทยเราก็ปลูกนะคะ แล้วปลูกหลากหลายอย่างกระชายว่าด้วยเรื่องกระชายขาวก็ดีนะคะนี่ เอาไปกงไปแกงเอาไปทำ แกงไปทำไอ้อะไรอ่ะไอ้ ขนมจีนน้ำยา ก็ได้นะคะนี่ เพาะไว้นะคะ เป็นสมุนไพรที่ดีมากๆเลยนะคะ ปังมากแม่ ปังจริงๆ สั่งได้นะคะสั่งได้นะคะใครสนใจนะฮะ สั่งซื้อก็สั่งมาได้เลยในส่วนของเมล็ดพันธุ์หลายๆชนิดเราก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์พริกจินดาเมล็ดพันธุ์พริกขี้หนู เมล็ดพันธุ์มะเขือหืนมะเขือเปราะ นะฮะ เมล็ดพันธุ์ พืชผัก ผลไม้เมล็ดฝรั่ง ขี้นกฝรั่งไส้แดงฮาวายฝรั่งเอ่อกิมจูนะฮะ ในส่วนของ เมล็ดพันธุ์เราก็มีเยอะนะคะ อ่าเดี๋ยวให้ดูต้นเพกา นี่ เพกาหรือว่าลิ้นฟ้านั่นเองนะคะนี่ลิ้นฟ้านะคะสั่งได้นะคะลิ้นฟ้า สวยมาก สวยมากแม่ลิ้นฟ้าคือสวยมากแม่ปังไม่ไหวปังไม่ไหว สวยมากแม่ลิ้นฟ้าจ้ะ นี่ ลิ้นฟ้าหรือว่าเพกานะคะฝักมันก็จะมีรสชาติขมนะคะ กินเราก็จะกินมันก็จะคล้ายๆเรากินสะเดาแต่มันก็อร่อยคนละแบบนะคะ ลิ้นฟ้านะคะ หรือว่าผักเพกานั่นเอง นะคะ ปังมากแม่ ใครอยากได้ก็ทักมานะคะ ปังไม่ไหวปังไม่ไหว สวยจริงๆแล้วก็ขนุนเราก็มีกำลังเพาะพันธุ์อยู่นะคะนี่เลยขนุนเพชรดำรง สวย เพชรดำรง นะฮะ นี่ สวยไหมคะสวยไหมคะ <laughs> ของแตนก็ เพาะพันธุ์ไว้เยอะพอสมควรนะฮะ ดอกไม้ ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอน เห็นไหมคะ ต้นไม้ของเราดอกไม้ของเราสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ชุบ หูเสือ หูเสือนี่สวยด้วยเป็นสมุนไพรด้วยนะคะ รักษาโรค นี่ เกล็ดปลาช่อน เกล็ดปลาช่อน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  เกล็ดปลาช่อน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  ต้นบันไดสวรรค์ ชมพูพิงค์ สวยไหมคะสวยไหมคะ ว้าว นี่ สวยไหมคะ หนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ หนูสวยไหมคะ เห็นดอกไม้แล้วก็ชื่นใจเนาะ ชมพูพิง นี่นะฮะ มีเยอะนะคะ ปังปัง อันนี้ต้น พญานาคราชนะคะ ต้นพญานาคราชตัวนี้เป็นพญานาคราชแบบไม่ด่างเดี๋ยวเราจะมีพญานาคราชแบบด่างด้วยนะคะ หนูสวยไหมคะหนูสวยไหมคะ สดชื่นมากเลย วู้สวยไหมคะเย้ ว้าวมากว้าวมาก สวยมากสดชื่นมาก สดชื่น และนี่ก็คือพญานาคราชแบบด่างนะคะนี่ด่าง สวย สวยแบบตะโกน นะคะ เราเพาะพันธุ์ไว้นะคะกำลังขยายพันธุ์นะคะ นี่เลย อันนี้คือต้นนาคานะคะนาคาก็สวยมากสวยแบบตะโกนสวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะดู ผลผลิต นะคะจาก สวนภาคินของเราแล้วนะคะก็อย่าลืมสั่งซื้อกันนะฮะ มะกอกป่าเราก็มีนะมะกอกป่า นี่ ต้นมะกอกป่า นะคะ กำลังเพาะพันธุ์เยอะแยะมากมายเลย มะขามเทศหวานพันธุ์สีชมพู นี่มะม่วงกะล่อนมะม่วงนี้หายากแล้วนะคะยุคนี้ปัจจุบันนะคะหายากแล้วนะอันนี้คือมะม่วงกะล่อน สวยงาม นะคะปังมากแม่ปังไม่ไหวปังไม่ไหว เออ นะฮะ ใครสนใจที่จะสั่งซื้อ ก็สั่งกันมาได้นะคะ ต้นคะน้าเม็กซิกันหรือว่าต้นผงชูรสของเราเนี่ยขายดีมากเลยนะคะนี่ นี่นี่อีกโซนหนึ่ง นะคะมีหลายโซนนะคะ ในส่วนของต้นสวรสก็มีนี่สวรสนะคะ ตอนนี้ก็น้ำหมักปลาของเรานะคะก็กำลังขยายนะคะไม่ได้มีแค่นี้นะคะแถวนู้นอีกนะคะเยอะมากเลย นะคะ ใครที่สนใจนะคะก็สั่งจองกันมาได้ จองได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูถัง น้ำหมักปลาซะหน่อยดีกว่าที่ว่าสามารถจองได้ เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดแน่นอน เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาทำหนึ่งปีนะคะถึงจะใช้ได้ เป็นปีนะคะ ถึงจะใช้ได้ อันนี้อีกโซนหนึ่ง ชึบ ว้าว นี่ ชึบ นี่ อันนี้คือแบบ ไก่ใช้ได้เต็มทีแล้วนะคะน้ำเริ่มใสแล้วเห็นไหม เป็นปุ๋ยอย่างดีเลย ปุ๋ยใดๆในโลกนี้ก็สู้ไม่ได้ ปังมากแม่ เนี่ยเห็นไหมคะ น้ำเขาเริ่มใสๆแล้วนะคะ ถ้าโทรศัพท์ร่วงไปนี่คือเอาคืนไม่ได้นะ <laughs> อืม น้ำหมักปลา เนี่ยเห็นไหมคะ ปุ๋ยของเรา ตอนนี้นะคะแตงก็กำลังขยายบ่อนะคะตัวนี้ก็จะเป็นบ่อในในรูปแบบที่เราปูผ้ายาง นะฮะ อันนี้คือ ใส่น้ำเต็มละเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอาดิน ถมตรงด้านข้างนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ผ้ายางโดนแดด นะฮะนี่เพิ่งทำเพิ่งทำนะคะอันนี้เพิ่งทำ อันนี้ก็ ทำได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วกลบนะคะ ก็เอาเป็นว่าใคร สนใจ ต้นแก้วมังกรเราก็มีนะคะ มะเขือพวงไร้หนามแม่โจ้ต้นมะตูมเราก็มีนะคะ สะเดาสะเดามีทั้งสะเดาขม สะเดาหวานสะเดามันน่ะ อ่าต้นมะขามเทศนี่เลยงามมาก นี่ค่ะมะขามเทศตอนกิ่งพร้อมชำให้เรียบร้อยแล้วนะคะสวยมากปังมากแม่ปังไม่ไหวปังไม่ไหว นี่ ว้าวไหมล่ะอันนี้คือมะขามเทศหวานนะคะมะขามเทศหวานสีชมพูนะคะ ปังมาก ปลูกต้นเดียวนี่ก็กิน ไปจน นะฮะ ใครสนใจนะคะก็ สั่งกันมาได้ ทักถามกันมาได้นะคะ inbox เข้ามาทักแชทเข้ามาตามที่ปักหมุดไว้เลยนะคะคนที่สั่งซื้อคนที่ติดตามคนที่คอมเมนต์เข้ามาดูให้กำลังใจกันบ่อยๆขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตเนาะในทุกๆวัน แตนเองก็ ทำหลายหน้าที่ทั้งเป็นนักร้องดาราศิลปิน แล้วก็ทำการเกษตร ทำหลายอย่างค่ะ <laughs> เพราะว่าชอบด้วยนะคะเป็นเรื่องของความชอบด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุข นะคะแตนเองก็อยากมีความสุขก็ขออยู่กับธรรมชาติน่าจะดีที่สุดแล้วนะคะ อ่ะใครสนใจนะคะก็สั่งมาได้เลยนะวันนี้เดี๋ยวลาแค่นี้ก่อนขออนุญาตทำสวนต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ